ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Car Compass ช่องที่รวมความหลงใหลและสมรรถนะของรถยนต์เอาไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่ครองใจผู้ขับขี่มาอย่างยาวนาน ทั้งคนรักการลุยคนชอบขับรถไปทุกเส้นทางและคนที่ใช้รถทุกวันนี่คือรีวิวแบบเจาะลึกของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่พร้อมยกระดับความแข็งแกร่งความเชื่อถือได้และความทันสมัยให้รถกระบะไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานอีกต่อไป แต่เป็นรถสำหรับชีวิตและไลฟ์สไตล์ด้วย นั่งให้สบายแล้วมาดูกันว่า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มีอะไรให้คุณบ้าง Isuzu D-Max เป็นที่รู้จักอย่างดีในหลายประเทศทั้งเอเชีย ตะวันออกกลางแอฟริกาและออสเตรเลียด้วยความทนทานวิศวกรรมที่แข็งแกร่งและเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน ทำให้ D-Max เป็นตัวเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับผู้ขับขี่ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ขยายขอบเขตไปอีกขั้นด้วยการปรับโฉมตัวรถครั้งใหญ่เทคโนโลยีภายในปรับปรุงใหม่ระบบความปลอดภัยทันสมัยและขุมพลังที่อัปเกรดทำให้ D-Max รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติ เริ่มจากภายนอกเพราะทันทีที่คุณมอง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ถึงบุคลิกที่ดุดัน รถกระบะรุ่นนี้ปรับโฉมใหม่ให้มีความแข็งแรง ชัดเจนและสร้างความน่าเกรงขามกระจังหน้าขนาดใหญ่ สาม มิติพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศยากลำบาก กันชนหน้าออกแบบใหม่เพื่อการระบายอากาศที่ดีขึ้น เพิ่มความปลอดภัยด้านหน้าและปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างยังคงความสวยงามและมีประโยชน์ ใช้ความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นช่องล้อขยายให้ดูบึกบึนล้ออัลลอยใหม่สะท้อนความแข็งแรงและความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปเดี่ยวแคปครึ่งหรือ double cab สัดส่วนของตัวรถสมดุลทำให้ D-Max ดูพรีเมียมอย่างชัดเจนด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ท้ายกระบะแข็งแรงขึ้นและปรับปรุงการบรรทุกของให้สะดวกยิ่งขึ้น Isuzu ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงทำให้ D-Max สองพันยี่สิบหก พร้อมรองรับงานหนักโดยไม่ลดทอนความสวยงาม เส้นสายของรถทุกเส้นบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและทันสมัย เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารเรื่องความหรูหราก็ยิ่งชัดเจนรถกระบะไม่ใช่แค่เรียบง่ายอีกต่อไป D-Max สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นว่ารถลุยก็สามารถให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีชั้นสูงได้ ภายในออกแบบเพื่อผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง เน้นความสะดวกและความปลอดภัยเบาะหนังคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่มพร้อมตะเข็บสีตัดกันให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นั่งสบายแม้ขับขี่ระยะไกลพร้อมตัวเลือกปรับไฟฟ้าระบายอากาศและตั้งค่าหน่วยความจำ ตรงกลางแดชบอร์ดมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางในตัวและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็วคู่กับหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบแสงสว่างภายในห้องโดยสาร การเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้บรรยากาศภายในเหมือน เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะทั่วไป อีกหนึ่งจุดเด่นคือพื้นที่จัดเก็บและฟังก์ชันการใช้งาน เบาะ Magic Seat สามารถปรับพับได้หลายแบบเพิ่มพื้นที่เก็บของ ยู เอส บี-C ที่ชาร์จไร้สายและระบบปรับอากาศอัจฉริยะทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายผู้โดยสารด้านหลังยังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพิ่มขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัวหรือออกทริปกลางแจ้ง มาถึงสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นที่แท้จริง D-Max ส สองพันยี่สิบหก มีขุมพลังหลายตัวเลือกออกแบบเพื่อความแข็งแรงและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรยังคงให้แรงบิดสูงขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้นพร้อมการปล่อยไอเสียต่ำกว่าเดิม ในบางตลาดมีตัวเลือก สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบดีไซน์ใหม่รองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อม แต่ยังให้แรงดึงสูงการส่งกำลังสามารถเลือกเกียร์ธรรมดา หก จังหวะหรือเกียร์อัตโนมัติขั้นสูง ทำให้การเร่งและเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและมั่นใจ D-Max รุ่นนี้พัฒนาความสามารถลุยเส้นทางออฟโรด ด้วยโครงสร้างเฟรมแบบเสริมความแข็งแรง การปรับแต่งช่วงล่างใหม่และระบบบล็อกเฟืองท้ายทำให้ขับขี่ผ่านเส้นทางหินดินโคลนหรือทางชันได้อย่างมั่นใจความลึกการลุยน้ำเพิ่มขึ้นช่วยให้ข้ามน้ำท่วมเล็กๆ หรือทางน้ำไม่สะดุดไม่ว่าจะลากจูงขนของหรือขับเที่ยวทางไกล D-Max สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงทุกสถานการณ์ พวงมาลัยเบาแต่มั่นคงการโค้งลดการโยนตัวของตัวรถได้ดี เรื่องความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมเลน ระบบเตือนมุมอับ เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและถุงลมนิรภัยรอบคัน ตัวรถยังเสริมโครงสร้างให้แข็งแรง ปกป้องผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นทำให้ D-Max สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในคลาส ด้านราคา Isuzu วางตำแหน่ง D-Max สองพันยี่สิบหก อย่างเหมาะสมแม้จะมีการอัปเกรดดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะแต่ราคายังคงแข่งขันได้กับคู่แข่ง เช่น Toyota Hilux Ford Ranger และ Nissan Navara ผู้ซื้อจะได้ทั้งความทนทานความประหยัดและสมรรถนะสูง ซึ่งทำให้ D-Max สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งสำหรับผู้ใช้ทั่วไปและธุรกิจ หลังจากที่เราเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยและราคาจึงชัดเจนว่า Isuzu ไม่เพียงรักษามรดกของ D-Max แต่ยกระดับมันให้เหนือขึ้นรถรุ่นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ารถกระบะไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นเพื่อนคู่การผจญภัยเครื่องมือทำงานและรถส่วนตัวระดับพรีเมียม สำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแรงแต่สะดวกสบาย และผสมผสานความเป็นรถทำงานกับเทคโนโลยีใหม่ D-Max สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเป็นรถสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ คิดระยะยาวและคาดหวังมากกว่ารถธรรมดา ขอบคุณที่รับชม The Car Compass หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆการทดลองขับและข้อมูลอัปเดตจากโลกยานยนต์แล้วพบกันในคลิปถัดไปขับขี่อย่างปลอดภัยและสนุกไปกับการเดินทางครับ ค่ะ